แนะนำแผนไต่แรงค์สำหรับซีซั่นนี้ครับทุกคนไปดูกันดีกว่า let's go ผมก็จะใช้แผน 4 2 2 2 ครับ long ball counter โค้ชคาเปโลเลยครับ ผู้รักษาประตูก็ใช้ใครก็ได้ครับที่คิดว่าแบบเหนียวจัดเลยนะสำหรับเราครับแบ็คขวาจะใช้เป็น defensive full back ครับเซนเตอร์ผมใช้เป็น destroyer คู่กับ build up ครับ ส่วนแบ็คซ้ายคือสำคัญนะครับผมแนะนำตัวที่เป็นมีสกิล edge crossing ครับ attacking full back ครับ มากันที่กองกลางตัวรับของเราเป็น anchor man ครับ คู่กับ orchestrator ครับนี่ ผมจะใช้เป็น link up นะครับนี่ประมาณนี้ครับ link up กับเดมเบเล่คือตึงๆเลยครับนี่ แล้วก็ตำแหน่ง AMF จะใช้เป็น off style ครับ หรือจะเป็น hole player หรือว่า creative playmaker ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือแนะนำเป็น hole player นะครับ ตรงวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเห็นไหม LMF นะครับผมก็คือปีกต่ำนะครับ แนะนำตัวที่มีความเร็วมีความพลิ้วแล้วตรงนี้ก็คือจะไปกับบอลได้ดีนะครับ โอเคครับ กองหน้าคู่ก็ใช้เป็น goal poacher คู่เลยครับ ส่วนการบุกของแผนนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการต่อบอลกันครับ แล้วก็การ link up รวมถึงการแบบเบ้ซ้ายด้วยครับนั่นก็ถือว่ามีรูปแบบการบุกหลายสไตล์เลยนะสายนี้คือโอเคเลยนะ โอเค เรามาดูแท็กติกที่ผมใช้นะครับ นี่ผมจะใช้แท็กติกประมาณนี้ ปรับให้กับกองหน้าเป็น anchoring ครับ ตัวที่เรา link up ก็ปรับเป็น counter target ด้วยเลยครับ นี่ประมาณนี้ง่ายๆครับ หลักๆก็คือเราจะบุกด้านซ้ายครับ แล้วก็เน้นการ link up มากกว่าประมาณนี้เลย